รสอะไรอ่ะรสใหม่อ่ะ ต้องอร่อยแน่ๆเลยดูจากหน้าปกแล้ว แค่แค่มีตัว X สองตัวก็เท่แล้วข้างในจะเท่ขนาดไหน
มึงคิดว่าเปิดมาจะเจอน้องเอวากลิ่นแม่งเหมือนเลเลยอะ
ไหนลอง มันเลอ่ะ
เฮ้ยอาหารแห่งยุค
เฮ้ยเหี้ยถุงมีแค่นี้เองเหรอ
ชิ้นแม่งแตกเลย
โอ้ให้มาเยอะมาก เยอะ
เฮ้ยมึงมากินแล้วอ่ะมึงรีวิวด้วย มึงเห็นไหม
ถุงอะไร
สี่ซื้อมาสี่สิบเอ้ยน้อยว่ะ
ไม่อร่อยอ่ะรสอะไร
รส sour cream cheese
เลรสชาติเข้มข้นกว่า
อืมไม่รักษาโรคไตอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือแบบอยากให้แบบคนโซเดียมน้อย healthy healthy
อากาศร้อยเจ็ดสิบกรัม
เหมือนเลห่อสิบบาทอ่ะเอ้ยเหมือนเหมือนห่อยี่สิบบาทอ่ะ
เออเหมือนห่อยี่สิบบาทแต่ไม่น้อยกว่าน้อยกว่าน้อย
น้อยน้อยด้วย
สัมผัสเหมือนเลแต่กลิ่นเหมือนปิงเกิล
น่าน่าจะน่าจะไม่อร่อยเพราะกูไม่ได้กดติดตามเขา
ให้สี่พอ
ปิงเกิลเต็มปิงเกิลหารสองเต็มสิบ
แปลว่าอะไรวะนี่ก็ทางเขาได้ไม่ใช่
เอ่อปริมาณ
รสชาติให้ห้าเต็มสิบปริมาณให้สองเต็มสิบ
คนขายให้สิบเต็มสิบ